นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชม ผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับ ไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไข หรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมปัญหาที่เกิดขึ้น กับรถจักรยานยนต์ Honda Nice 110 นะคันนี้เป็น Honda Nice 110 รุ่นคลัตช์มือนะครับ ก็รถคันนี้ก็เป็นรถของลูกศิษย์ครูเนี่ยนะครับแต่ว่าปัญหาเนี่ยมันเกิดก่อนที่เขาจะมาเรียนกับครูนะ เดี๋ยวครูขออนุญาตเล่าที่มาที่ไปก่อนก็คือว่าลูกศิษย์เนี่ย เขาไปซื้อรถคันนี้มาเป็นรถมือที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ เสร็จแล้วว่าตอนเอามาวิ่งใช้งานเนี่ยมันมีเสียงคลัตช์หรือเสียงเฟืองเกียร์หอน ก็เลยไปให้ช่างแถวบ้านเนี่ยทำการผ่าเครื่อง ช่างเขาก็บอกว่าเขาผ่าเครื่องเปลี่ยนลูกปืนราวเกียร์ให้ หมดไป 2,700 บาท แต่หลังจากที่ไปรับรถกลับมาจากที่ทีแรกตอนซื้อมารถเข้าเกียร์ได้นิ่มนวลวิ่งได้ปกติ แต่ว่ามีแค่เสียงคลัตช์หรือเสียงเกียร์หอนเนี่ย หลังจากผ่าเครื่องเสร็จปรากฏว่ารถมันเข้าเกียร์ยากมาก นะเสียงโซ่ราวลิ้นนี่ดังสนั่นหวั่นไหวนะครับจอดที่ไหนก็น้ำมันเครื่องหยด พอลูกศิษย์เขามาเรียนนะครับเขาก็เลยนำรถคันนี้ เข้ามาใช้ในการเรียนการสอนพอเรียนเรื่องไหนก็เอาเรื่องนั้นเนี่ยมาแก้ไขนะครับ รถคันนี้มาเนี่ยนะครับครั้งแรกที่แก้งานเนี่ยก็คือเรื่องโซ่ราวลิ้น นะแล้วก็น้ำมันหยด ก็จัดการแก้ไขไปนะครับลูกศิษย์เขาก็เปลี่ยนโซ่ราวลิ้นไป ก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจคือเสียงเครื่องเงียบนะครับ น้ำมันที่หยดก็หายนะครับ หลังจากนั้นมาเรียนเรื่องคลัตช์ ก็รื้อคลัตช์ออกมาก็เจอปัญหาที่ชุดคลัตช์ ถ้าท่านอยากจะรู้ว่ารถคันนี้มีปัญหาที่ชุดคลัตช์อย่างไร ก็ย้อนหลังกลับไปดูคลิปเก่าๆของครูนะครับ ถัดจากนั้นก็มาเรียนเรื่องคาร์บูเรเตอร์นะครับตอนมาทีแรกติดได้แต่เดินเบาไม่ได้นะครับ พอเรียนเรื่องระบบน้ำมันเชื้อเพลิงก็เอาคาบูเนี่ย มาล้างทำความสะอาดแก้ไขรถติดได้เดินเบาได้นะครับ แต่ว่าตอนสตาร์ทติดเนี่ยจะติดยากหน่อยนึง ทีเนี้ยเมื่อหลายๆอย่างมันดีขึ้นแต่มันยังมีปัญหาก็คือเรื่องของการเข้าเกียร์ที่เข้าเกียร์ยาก นะ ลูกศิษย์เขาเลยตัดสินใจนะครับจะผ่าเครื่องมาดูเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น วันที่ผ่าเครื่องออกมานะครับแหวนรองสปริงวาล์วก็ใส่มาให้ไม่ครบ นะวาล์วไอเสียใช่ไหมครับรั่ว นะถอดออกมาเนี่ยครูเอาฝาสูบส่องกับแสงแดดเนี่ยนะครับ เห็นแสงสว่างเนี่ยลอดผ่านหน้าวาล์วได้เลยนะครับวาล์วไอเสียรั่ว ทีนี้ก็ผ่าเครื่อง เดี๋ยวพาไปดูที่ชุดเกียร์ นะครับ อันนี้คือชุดเกียร์นะครับที่มากับรถของเขานะครับผ่าไปเมื่อ วันนี้วันพฤหัสผ่าไปเมื่อวันอังคาร พอเขาผ่าเครื่องเอาชุดเกียร์ออกมาเสร็จครูก็ไปตรวจสอบนะครับ เจอความเสียหายและความผิดปกติที่ไม่น่าจะเกิดกับคนที่บอกว่าตัวเองเป็นช่างผ่าเครื่อง เพราะนั้นพอตรวจสอบแล้วเนี่ยมันมีความเสียหายเกิดขึ้นใส่อะไหล่สลับไปสลับมาเละเทะเลยนะครับ ประกอบกับว่า ไอ้เฟืองเกียร์ที่มันมากับรถเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตนะ เนี่ยนะเฟืองขับเกียร์หนึ่งเนี่ยเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยที่เป็นเฟืองขับเนี่ยนะครับ เป็นตามดเพียบเลยนะครับ นะแต่ตรงเนี้ยคือสาเหตุที่ทำให้เกิดเสียงเพราะมันเป็นตามดนะเดี๋ยวครูเข้าไปใกล้ๆเนี่ยนะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยตามดเยอะมากเลย ส่วนฝั่งเนี่ยนะครับฝั่งนี้จะเป็นชุดเกียร์ที่สั่งซื้อมาใหม่นะครับทั้งชุดเนี่ยรวมส่งเนี่ย500 บาท ทีนี้วันที่เขาผ่าเครื่องออกมาเสร็จครูก็ขอชุดเกียร์เขามาตรวจสอบ เดี๋ยวเริ่มที่เพลาขับก่อนนะครับเพลาขับ ที่เพลาขับปัญหาที่เจอคือเฟืองขับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเป็นตามด ล่องใส่ก้ามปูสึกจน กว้าง นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับกิ๊บล็อก เพลาตัวนี้เนี่ยนะครับ เนี่ย จะหลุดมิหลุดแหล่นี่คือครูไม่ได้ไปขยับนะครับนี่จะหลุดมิหลุดแหล่เลยไม่แน่นเลย นี่ชัดเจนนะ นี่คือของเสียของที่มีปัญหา ทีนี้ไปดู ตัวใหม่ที่สั่งมานะครับเฟืองขับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเนื่องจากว่ามันเป็นของเก่านะครับมันก็ต้องมีร่องรอยการสึกหรอ แต่ว่าตามด จะไม่มีเยอะเหมือนกับอันที่มันเป็นของมากับรถเขา นะครับสภาพสวยงามนี่คือล้างแล้วนะครับ กิ๊บล็อกแน่นกระชับนะไม่คลอน โอเคนะอันนี้ของเก่าเนี่ยที่มากับรถคือมีปัญหาคือเฟืองเป็นตามดกับกิ๊บล็อกตัวเนี้ยจะหลุดไม่หลุดแหล่ เดี๋ยวครูขออนุญาตเอาหลบไป ทีนี้มาดูตัว เพลาตามเฟืองตาม นะครับ ครูก็ถอดออกมานะครับถอดแหวนรองออก พอถอดแหวนรองออกนะครับ จะสังเกตเห็นว่าหัวเพลาเนี่ยมันโผล่ยื่นออกมามันไม่สนิท พอเราไปดูของใหม่นะที่เราสั่งซื้อมา มีแหวนรองเหมือนกัน มีแหวนรองเหมือนกันแต่จะสังเกตเห็นว่า หัวเพลากับเฟืองเนี่ยเขาพอดี แต่อันที่มีปัญหา เนี่ยนะครับหัวเพลาเนี่ยมันจะโผล่เลยออกมา ชัดเจนนะครูขออนุญาตเอาเฟืองตามออกนะครับเฟืองตามเกียร์หนึ่งออก เอาเฟืองตามเกียร์หนึ่งอันนี้ออก นะครับมีบูส นี่นะครับมีบูส ของคันนี้ก็มีบูส เสร็จแล้วดูต่อไปนะครับดูสิ่งที่เขาทำมานะครับ ของเดิมๆจากโรงงาน เขาจะเป็นแหวนอยู่ข้างใน แล้วถึงจะเป็นตัวกิ๊บล็อก แต่ดูนะที่ร้านที่เขาผ่าเครื่องเพราะเขาบอกว่าเขาเปลี่ยนลูกปืนเพลาเกียร์ให้ มันเป็นกิ๊บล็อก แล้วเอาแหวนกันรุนเนี่ยที่ต้องอยู่ข้างในเนี่ยไปไว้ทางด้านนอก แล้วดูต่อไปนะครับของเดิมๆจากโรงงานเนี่ยมันมีแค่แหวนกับกิ๊บล็อก แต่ไออันที่เขาทำมาผิดเนี่ย เป็นกิ๊บล็อกแล้วเป็นแหวนแล้วไปเอากิ๊บล็อกจากไหนไม่รู้เนี่ยใส่มาอีกตัวหนึ่ง นี่นะดูสิ่งที่เขาทำมานะครับ พอไปทางด้านบน สักครู่นะครับเดี๋ยวครูจะใส่แหวนกลับไปก่อน ไปทางด้านบนนะครับมันจะเป็นเฟือง เดี๋ยวครูขออนุญาตกลับฝั่งมาอย่างนี้เลยกันละกันนะครับ อันที่มีปัญหานะครับพอเขาเกียร์ออกมาเสร็จปุ๊บครูมาตรวจสอบมีแหวนตัวนี้รองอยู่หรือจะเรียกเป็นบูทก็ได้เพราะตัวมันใหญ่ ครูเอาบูทออก พอครูเอาบูทออกปุ๊บให้ท่านสังเกตนะครับจะเห็นว่าปลายเพลาเนี่ยมันโผล่เลยเฟืองออกมา เนี่ยเห็นไหมฮะ ปลายเพลาโผล่เลยเฟืองออกมาประมาณมิลกว่าๆเกือบ2 มิล ในขณะที่ของที่ถูกต้อง ครูเอาแหวนหรือบูทตัวนี้ออกแล้วดูนะครับ จะเห็นว่า ปลายเพลากับเฟืองเนี่ย มันอยู่เสมอกันพอดี ชัดเจนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ไออันที่มีปัญหาครูเอาตัว เฟืองตัวนี้ออก จะ ไม่มีแหวนรองนะครับปกติเขาจะต้องมีแหวนกันรุนเนี่ยรองอยู่ตรงนี้แต่อันเนี้ยแหวนไม่มี ทีนี้มาดูอันที่สมบูรณ์ ครูเอาเฟืองตัวนี้ออก เนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีแหวนหนึ่งตัว เดี๋ยวบางช่วงมือครูอาจจะบังหน่อยนะครับ นะครับเนี่ยนะครับจะมีแหวนรองหนึ่งตัวนี่เดี๋ยวหยิบออกมาให้ดู เดี๋ยวครูเปลี่ยนมาเป็นมือขวานะครับนี่ใช้มือซ้ายเนี้ยมีแหวนนะครับ แต่ไออันที่เขาประกอบมาให้แหวนหายไม่มีแหวนมา พอเอาเฟืองตัวนี้ออก มีแหวนกันรุนอยู่ใต้นี้ตัวเดียว แต่เขี้ยวเนี่ยแทบจะไม่เหลือเลยนะครับ ในขณะที่ตัวนี้ นี่นะครับตัวนี้นะครับยังมีแหวนกันรุนอยู่นี่นะครับ สภาพสมบูรณ์ เสร็จเรียบร้อยดูต่อไปนะครับไออันที่มีปัญหา นี่นะตรงนี้มีกริปล็อกแหวนล็อกแล้วเดี๋ยวเราจะเรียก ตัวนี้ก็มีกริปล็อกแหวนล็อก เพราะนั้นคือมันพอจะสรุปได้ว่านะครับที่ Honda Nice คันนี้ จากรถของเดิมที่เข้าเกียร์ได้อย่างนิ่มนวลแต่มีปัญหาเวลาวิ่งไปแล้วเนี่ย มันมีเสียงหอนเพราะว่าเฟืองเกียร์เนี่ยมันสึกหรอเป็นตามด แต่พอเอาไปผ่าเครื่องหมดไป 2,700 บาท เสียงเครื่องไม่ได้เงียบลงแล้วมีปัญหานะครับเกียร์เข้ายากมากเลยนะครับ ก็คือเกิดจากเนี่ยนะครับใส่พวกแหวนกันรุนชุดเกียร์เนี่ยมาผิด เพราะฉะนั้นนะครับบางทีรถของท่านเนี่ยซื้อรถมือสองมาหรือท่านจะเป็นรถมือหนึ่งก็แล้วแต่ เสร็จเรียบร้อยเนี่ยท่านเอารถไปซ่อมที่ร้านแล้วมันมีปัญหา เวลามีปัญหาเนี่ยมาถามครูว่าปัญหามันเกิดจากอะไร คือบางอย่างครูตอบไม่ได้เพราะครูไม่เห็น นะครับ เนี่ยคันเนี้ยเป็นกรณีศึกษาที่ดีเลยนะครับ เพราะนั้นพอรื้อออกมาเนี่ยถึงได้รู้ว่าประกอบอะไรผิดหมกอะไรเอาไว้ตั้งหลายอย่าง แล้วสุดท้ายเมื่อประกอบพวกแหวนกันรุนเนี่ยผิดตำแหน่งสลับไปสลับมา มันก็เลยส่งผลให้ตัวก้ามปูเนี่ย รุ่นนี้ก้ามปูจะติดอยู่กับกระปุกเกียร์นะครับ ท่านดูเนี่ยนะฮะก้ามปูทั้งสองตัวเนี่ยสึกหมดเลยครับ เนี่ยนะ เดี๋ยวครูให้ดูอีกตัวนะครับเนี่ยเห็นนะที่ตรงนิ้วโป้งครูเนี่ยเห็นรอยไหมครับเนี่ย เพราะนั้นก้ามปูที่สึกแบบนี้ก็ส่งผลไปถึงร่องที่สวมอยู่ที่ตัวเฟืองเกียร์ก็สึก ลูกร่องมันก็กว้างขยาย นั้นในขณะที่ของใหม่นะครับที่เราซื้อมาเป็นมือสองเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มีรอยแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับเนี่ยทั้งสองด้าน นั้นก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าผ่าเครื่องร้านไหนก็ผ่าได้เหมือนกันนะครับ นะจุดหมายปลายทางคือผ่าเครื่องเพื่อเปลี่ยนอะไร แต่ขั้นตอนผลลัพธ์ที่ได้อาจจะได้มาไม่เหมือนกัน นะก็ดูตัวอย่าง NICE 110คันนี้ไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ ของไม่น่าจะเสียของเคยใช้ได้แต่พอไปผ่าเสร็จกลายเป็นของเสีย เนี่ยนะครับแหวนกันรุนมีลิ้นในตัวเนี่ยลิ้นแทบจะหายหมดแล้วครับเนี่ย โอเคนะครับก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมจนจบ เดี๋ยวตอนเขาประกอบเครื่องยนต์เสร็จนะครับเดี๋ยวครูไปถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนึงว่า เครื่องยนต์สตาร์ทติดง่ายเดินเบาได้เข้าเกียร์ได้เป็นปกติไหม ส่วนแหวนรองสปริงวาล์วที่ไม่มีมานะครับเดี๋ยวก็ต้องไปหาเบิกมาใส่ให้เขาเหมือนเดิม โอเคนะครับขอบคุณมากเลยครับที่ติดตามรับชมจนจบนะครับสวัสดีครับ